ค่าตัวป้ายแดงเนี่ยประมาณ1.7 ล้านนะ คันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าราคามันหายไปเกิน 50%แล้วนะครับ Ford EVEREST นะครับ เป็นรุ่น 3.2 TITANIUM PLUS นะ เป็นรุ่น Top of the Line นะครับ คือท็อปสุดของรุ่นนะครับ ต้นตาลยูสคาร์นะครับ ไม่ปล่อยให้ขายเดิมๆแน่นอน ต้องแต่งให้มันดูเท่มากขึ้น ลุยมากขึ้นนะครับ ตามสไตล์ต้นตาลนะ คันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ จมูกนะครับติดตั้งมาให้ใหม่ เป็นทรงพิรัตเวอร์ชัน2 ขนาดใหญ่เนาะ กระจังหน้านะครับเป็นสไตล์มัสแตงนะครับ พร้อมไฟ daytime บนล่างนะครับ สติกเกอร์นะครับขาดไม่ได้เลย เป็นลาย EVEREST นะครับ คนลุยป่าคุยเขา EVEREST แบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยมันมีความเท่มากขึ้นดุดันมากขึ้นนะ เพื่อนๆอยากฟังราคาแหละว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับเสนอขายเจ้าคันนี้เท่าไหร่นะครับ ผมจะขอเสนอขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมมีรถครอบครัวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ที่สำคัญไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นรุ่น Top of the Line นะครับ คือท็อปสุดของรุ่นนะครับ ค่าตัวป้ายแดงเนี่ยประมาณ1.7 ล้านนะแต่วันนี้บอกเลยว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าจริงๆ เพราะว่ามันขายไปเกินนะครับ 50%แล้วอ่ะไปดูเลยดีกว่านะครับว่าคืออะไรนะ คันนี้นะครับคือเจ้า Ford EVEREST นะครับ เป็นรุ่น 3.2 TITANIUM PLUS นะ ปี 2016 นะครับ และเจ้าของเดิมจดทะเบียน 2018 ด้วย นี่ สีนะครับเป็นสีดำดุๆแบบนี้เลยนะครับ และเหมือนเดิมต้นตาลคันนะครับ ตกแต่งให้แบบครบชุดพร้อมลุยออฟโรดแน่นอนนะครับ เอาล่ะถ้าไม่เห็นนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันแต่งอะไรบ้าง และออปชั่นตัวท็อปสุดเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมนะไปเริ่มดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามานะ @ต้นตาล88นะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับของแต่งที่ผมทำไปให้นะ นี่เลย เจ้าสกู๊ปขนาดใหญ่นะครับเป็นทรงพิแรดเวอร์ชัน2 นะ เป็นสีดำเงาสลับกับดำด้านแบบนี้นะครับดุดันมากๆนะครับก็พอติดตั้งแล้วเนี่ยมันดูแบบใหญ่โตนะ แล้วก็ทำให้รถเนี่ยมันดูความแข็งแรงมากขึ้นเนาะ ถัดมานะครับกระจังหน้าก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นแบบกระจังหน้าแต่งนะครับสไตล์มัสแตงโครเมียมแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมเจ้าไฟ daytime ทั้งบนและล่างด้วยนะครับสวยงามมากแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับตามมาด้วยนะครับตรงนี้อักษรโลหะเขียนว่า EVEREST นะครับก็ขาดไม่ได้เลยทำให้ดูมันครบชุดมากขึ้นนะครับถัดมานะครับกันชนเดิมๆรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสี two-tone ใช่ไหม ดำสลับกับตัวสีบรอนซ์เงินนะครับแต่ผมว่ามันไม่ดุเลยไปทำสีใหม่นะครับเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะครับทำให้รถเนี่ยมันมีความดุดันมากขึ้นนะครับถัดมานะครับออปชั่นตัวไฟหน้าก็ถือว่าดีอยู่แล้วเนาะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมหลอดซีนอนนะครับหรือหลอดสีขาวๆนะครับทำให้ลำแสงเนี่ยสว่างชัดเจนนะครับไกลด้วยนะครับแต่ยังไม่พอนี่เจ้าไฟตัดหมอกนะครับก็ยังมีมาให้นะครับเป็นออปชั่นมาตรฐานเลย ความปลอดภัยเป็นอย่างไรบ้างนะครับคันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับด้านหน้ามีมาให้ถึง 1 2 นะครับ 3 4 6 จุดไปเลยนะครับทำให้มันแบบละเอียดยิบยิบเลยนะแล้วก็นะครับด้านหลังก็เยอะด้วยนะครับ โอเคด้านหน้าอ๋อนิดนึงนะครับป้ายทะเบียนเนี่ยของเดิมเนี่ยขอสงวนไว้นะครับเขาไปใส่คันใหม่นะ365นะครับเดี๋ยวเรารอสลับกับรถใหม่ของเขานะครับว่าได้รถอะไรมานะครับเลขอะไรมาประมาณนี้โอเคนะครับด้านหน้าก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้างต่อนะครับว่าผมแต่งอะไรให้บ้างนะออปชั่นเดิมๆที่ได้มาจะเป็นอย่างไรนะครับมาไปดูกันเลย เริ่มจากล้อแม็กนะครับผมไปทำสีใหม่นะครับเดิมๆดีอยู่แล้วนะเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับก็ผมเลือกใช้ล้อเดิมเพราะว่ามันแข็งแรงนะครับและดีไซน์ยังสวยงามอยู่นะครับเป็นล้อ 20 นิ้วทำสีใหม่นะครับพร้อมยางเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นยาง all terrain นะครับของยี่ห้อดีเซนตินะครับขนาดหน้ายางอยู่ที่ 265 นะครับ 50 R20 นะแล้วก็เป็นยางเขาเรียกว่ากึ่งลุยแล้วกันนะครับ all terrain คือวิ่งถนนดำก็ได้นะครับหรือว่าวิ่งลุยก็ได้นะครับเพราะดอกยางเนี่ยมันพร้อมใช้งานทั้ง2แบบเลยที่สำคัญวิ่งถนนดำเนี่ยไม่หอนไม่ดังด้วย ถัดมาด้านบนนะครับคิ้วล้อก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับขนาด 3 นิ้วก็ทำให้รถเนี่ยมันมีความ แข็งแรงมากขึ้นแล้วกันนะครับอาจจะไม่ใหญ่มากเพราะถ้าใหญ่มากเนี่ยล้อมันไม่ได้ยื่นไม่ได้ล้นใช่ไหมครับมันจะดูไม่ค่อย match กันนะครับผมเลยเลือกใช้แบบ 3 นิ้วก็พอแล้วนะถัดมานะครับชุดครอบต่างๆจัดเต็มให้นะครับตั้งแต่ครอบไฟหน้านะครับครอบแก้มครอบกระจกมองข้างนะครับครอบมือจับประตูนะครับเบ้ารองมือจับประตูฝาถังน้ำมันนะครับครอบไฟท้ายเนี่ยทุกอย่างนะครับติดตั้งให้ครบชุดไปเลยนะไว้งานเนี่ยไม่มีจุดไหนนะครับที่เป็นแบบโครเมียมไปเลยนะครับเพราะต้องการให้มันดูมีความดุดันนะครับตามสไตล์ออฟโรดไปเลย ถัดมานะครับนี่ตัวแก้มเนาะด้านบนจะมีตัวล่องแบบสปอร์ตนะครับพร้อมโลโก้เขียนว่า 3.2 6 speed auto นะครับบ่งบอกความเป็นตัวท็อปไปเลยนะ กระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นแบบไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะครับแต่หลอดยังไม่ใช่ LED นะเป็นหลอดไฟนะครับข้อดีคืออะไรเปลี่ยนง่ายราคาถูก ด้านบนกันบ้างดีกว่านะครับกันศาสตร์เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้ครบชุดแล้วนะครับมาพร้อมเจ้าราวหลังคาที่สามารถติดตั้ง rack หลังคาได้ทันทีนะครับเพราะถ้าไม่มีเนี่ยต้องติดตั้งตัวราวก่อนเนาะติดตั้ง rack ได้นะครับสามารถติดตั้งแคมปิ้งนะครับเขาเรียกว่าเต็นท์แคมปิ้งก็ได้เช่นกันนะครับทุกวันนี้เนี่ยนิยมกันอย่างมากเลยตัวผมก็ชื่นชอบในการ ไปลุยป่าเนาะตอนนี้แบบติดเลยนะครับทำให้เจ้า EVEREST ที่ผมใช้เนี่ยก็ถือว่าใช้ดีจริงๆเป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละนะครับขับมันขับสนุกนะครับแล้วก็ออปชันเนี่ยดีมากทั้งระบบช่วยลงเขาช่วยโอ้โหหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเนาะถัดมาดีกว่านะครับที่ตัวด้านข้างนะครับนี่ สติ๊กเกอร์สวยๆนะครับขาดไม่ได้เลย เป็นลายนะครับคนลุยเขา EVEREST เนาะนี่ก็สีเป็นสีเทานะครับทำให้รถเนี่ยมันดูมีความดุดันสปอร์ตมากขึ้นนะครับบันไดข้างนะครับเดิมๆจากโรงงานดีอยู่แล้วเนาะด้านบนจะเป็นแบบพลาสติกนะครับด้านล่างด้านข้างนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่พลาสติกนะข้างในจะเป็นตัวอลูมิเนียมเนาะเพื่อรองรับความแข็งแรงของตัวการเหยียบขึ้นเหยียบลงนะครับ ต่อมานะครับที่ตัวระบบเบรกดีกว่าคันนี้เนี่ยดีมากนะเพราะว่าเขาให้ระบบเบรกนะครับเป็นแบบดิสเบรก4ล้อเลยนี่มั่นใจทุกการเบรกแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเป็นระบบเบรกที่ถือว่าเหนือชั้นมากๆนะครับโอเคด้านข้างก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อนะว่าคันนี้เนี่ยออปชั่นจะเป็นอย่างไรนะไปดูกันต่อเลย ด้านหลังนะครับเริ่มจากด้านบนจะมีเจ้าสปอยเลอร์หลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานพร้อมไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับถัดมาปัดหลังนะครับก็ขาดไม่ได้ออปชันนี้ต้องมีนะครับไม่มีแล้วเนี่ยเวลาฝนตกนะครับมองไม่ค่อยเห็นทางนะถัดมานะครับนี่เจ้าไฟท้ายดีไซน์สวยงามมากนะครับและเขาเลือกใช้นะครับหลอดเป็นแบบ LED มาให้ด้วยนะนี่เป็นคล้ายๆตัว C คู่แบบนี้นะครับสวยงามมากเนาะยิ่งเวลาขับตามท้ายเนี่ยบอกเลยว่ามันโดดเด่นจริงๆนะครับแต่ยังไม่พอคิ้วกลางเห็นไหมครับนี่อันนี้ต้นตาลจัดให้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นตัวดำ black high gloss นะครับมาพร้อมตัวลูกเล่นคือไฟนะครับเป็นสีขาวเวลาเปิดไฟหรี่นะครับแต่เวลาจะเบรกจะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้ด้วยนะครับทำให้คันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษและโดดเด่นกว่าใครๆแน่นอนนะครับถัดมานะครับด้านล่างอักษรคำว่าไทเทเนียมนะครับแล้วก็ 4 wheel drive นะครับบ่งบอกความเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเพราะว่าตัว 2.2 เนี่ยจะไม่มีตัว 4 wheel เนาะมีแค่3,200 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับความปลอดภัยเป็นอย่างไรบ้างนะครับคันนี้จะได้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุดเนาะข้างหลังมีมาให้ถึง 4 จุดนะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับเป็นแบบ built-in จากโรงงานเลยทำให้คันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับหรือมือใหม่หัดขับก็ขับได้อย่างง่ายดายไปเลยเผื่อว่าผมเป็นผู้ชายแบบนี้เนี่ยขับไปทางไกลใช่ไหมครับอยากไปต่างจังหวัดแล้วก็อยากจะสลับกันขับบ้างอยากจะงีบบ้างก็ให้แฟนขับได้นะครับเพราะขับแบบชิลๆเลยคล้ายๆรถเก๋งนะครับบอกเลยว่าขับไม่ยากเลย เอาล่ะนะครับด้านหลังสุดก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าเปิดมาแล้วนะครับจะใหญ่โตขนาดไหนนะครับมีกี่ TC มีกี่แรงม้านะไปดูกันต่อเลย เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับเปิดง่ายมากนะเพราะว่าคันนี้มีโช้คอัพมาให้จากโรงงานเลยนะครับอ่ะมาดูห้องเครื่องดีกว่านะครับนี่เลยนะครับบอกเลยว่ามันใหญ่มากเต็มห้องเครื่องมากนะครับเครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะขนาด 3,200 ซีซีนะครับเป็นแบบ 5 สูบนะครับแถวเรียงถือว่าแน่นมากๆนะครับมาพร้อมแรงม้านะครับที่ให้มาเนี่ยได้สูงสุดถึง 200 แรงม้านะครับขับมันมากๆนะครับเพราะตัวผมเองก็ใช้อยู่นะครับบอกเลยว่าขับเนี่ยสนุกจริงๆเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกอย่างชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีกรอบไม่มีชำรุดเลยนะครับโอเคนะครับตัวเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับโครงสร้างต่อดีกว่าว่าโครงสร้างคันนี้เนี่ยจะสวยหรือเปล่านะครับเริ่มจากคนนั้นนะครับสวยงามมากแต่ว่าแอบมีรอยขยับเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมขอตรวจสอบต่อนะครับว่าขยับเพราะอะไรนะ sealer ข้างๆก็ยังสวยงามอยู่นะครับโอเคฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับเม็ดสปอตเม็ดอันต่างอยู่ครบถ้วนนะครับและฝาแท้ต้องมีโลโก้คำว่า Ford แบบนี้นี่รหัสบาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเป็นฝาแท้เดิมๆแน่นอนนะก็อาจจะเกิดจากการขยับเพราะว่าทำสีภายนอกเท่านั้นนะครับต่อมาดีกว่านะครับโครงสร้างฝั่งขวากันบ้างนี่ก็สวยงามดีนะครับไม่มีการชนแน่นอนนะครับทุกอย่างไม่มีการซ่อมไม่มีการดึงแน่นอนเนาะคานหน้านะครับก็สวยงามนะครับนี่เป็นสีเดิมโรงงานเลยเนาะไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านจนเกินไปนะครับคานกลางก็โอเคสวยงามเช่นกันนะครับไล่เลียงไปถึงตัวฝั่งคานฝั่งซ้ายเนาะนี่ตัวตั้งต่างๆก็จะมีโลโก้บอกความเป็นตัวฟอร์ดเนาะนี่ครบถ้วนหมดเลยนะครับแล้วก็แก้มก็เรียบร้อยดีนะครับไม่มีการยับไม่มีการยุยี่แน่นอนนะครับเอาล่ะนะครับโครงสร้างหลักด้านหน้าถือว่าผ่านนะไม่เคยมีชนแน่นอนนะครับและส่วนสำคัญนะครับผมก็ได้สอนหมดแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาฝากระโปรงท้ายนะครับมีตำหนิอยู่หนึ่งที่นะครับคือประตูหน้าขวานะครับนิดนึงไม่เยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานมาดูก่อนเนาะตรงนี้ sealer มีการนะครับ ผิดปกติเล็กน้อยนะครับมันจะค่อนข้างนุ่มนะครับกว่าเดิมก็อาจจะเป็นการยิงนะครับตัวประตูมาใหม่นะครับแต่ว่าซับในนะครับยังสวยงามอยู่เนาะตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตัว ซับในนะครับไม่มีการพ่นนะครับไม่มีการแปะทับพ่นสีทั้งนั้นนะครับแปลว่าไม่ได้เข้าถึงโครงสร้างหลักนะครับแค่เบียดประตูเท่านั้นนะครับไม่เยอะไม่เยอะถือว่ายังค่อนข้างดีนะครับถือว่าผ่านอยู่นะครับตรงนี้ผมรับได้นะไม่แรงไม่แรงเอาล่ะนะครับก็ถ้าเป็นคะแนนดีกว่าโครงสร้างคันนี้เนี่ยผมให้อยู่ที่9เต็ม10แล้วกันนะครับขอหักไปแค่1คะแนนเท่านั้นนะครับเนื่องจากประตูเนี่ยอาจจะมีการซ่อมมานะครับเล็กน้อยแต่ไม่เข้าโครงสร้างหลักเป็นอย่างแน่นอนเลยนะครับโอเคภายนอกก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยออปชั่นตัวท็อปจะได้อะไรบ้างนะครับจะน่าใช้ขนาดไหนนะไปดูกันเลย เข้ามาภายในกันเรียบร้อยนะครับภายนอกสปอร์ตดุดันนะครับภายในหรูหรา luxury มากๆเลยเพราะว่าโทนเบาะจะเป็นโทนสีครีมแบบนี้นะครับทำให้มันดูแบบสะอาดตาสบายตามากๆนะครับของหล่นก็หยิบจับได้แบบง่ายดายด้วยนะอ่ะมาดูฟังก์ชันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับผมขออนุญาตไล่เรียงจากฝั่งขวาสุดก่อนแล้วกันนะครับอุ้ยก่อนอื่นขอสตาร์ทรถกันดีกว่าเริ่มร้อนแล้วนะครับปุ๊บ เครื่องยนต์ก็นุ่มนวลนะครับ เปิดแอร์เล็กน้อยนะครับ แค่นี้เองอ่ะฝั่งขวานะครับกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นแบบออโต้ทั้ง 4 บานเลย ถือว่าดีมากนะครับ ด้านบนจะมีตัวนะครับเขาเรียกว่า central lock เนาะ เปิดปิดจากด้านบนได้เลยนะครับ ทั้ง 4 บานเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีtweeter นะครับ เพิ่มมิติของเสียงแหลมนะครับ และยังไม่พอจะมีตัวลำโพงนะครับ ตรง center กลางให้ด้วยนะทำให้นะครับ surround ของรถคันนี้เนี่ยมันถือว่าดีมากๆนะครับ เวลาเปิดเพลงแล้วเนี่ยมันถือว่าทุกๆ อย่างนะครับมันดูแบบละมุนไปหมดเลยนะครับ เสียงเนี่ยแบบกลมกล่อมมากๆนะ ถัดมานะครับที่พวงมาลัยดีกว่านะครับ เป็นดีไซน์แบบ 4 ก้านนะครับ พร้อมฟังก์ชันนะครับ 4 โหมดต่างๆเนาะ แล้วก็ดีไซน์เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังแท้ด้วยนะ แอร์แบ็กนะครับมีให้นะครับที่เห็นนะครับมีคู่หน้าแล้วล่ะ แผงข้างก็น่าจะมีให้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเรือนไมล์นะครับนี่สวยงามมาก เพราะเป็นหน้าจอแบบสีนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นแบบอ่ะเข็มนะครับที่เขาเรียกว่าตัววัดความเร็วนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นตัวปรับนะครับพวก entertainment ต่างๆนะครับมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันของตัวโทรศัพท์เนาะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ฝั่งขวาก็เป็นตัวนะครับลูกเล่นของตัววัดรอบนะครับหรือว่าดูพวกความร้อนหรือว่าดูพวกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับต่างๆเนี่ยถือว่าดูจากฝั่งขวาได้หมดเลยนะครับมาดูเลขไมล์ดีกว่าเนาะคันนี้เนี่ยผ่านการใช้งานอยู่ที่ 185,000 กิโลนะครับเอ๊ะถามว่าเยอะไหมเนาะคันนี้เนี่ยอายุรถประมาณ 7 ปีนะครับ ถ้าเผื่อจะเหลือรถคันต่อปีนะครับวิ่งประมาณ 30,000 กิโลใช่ไหมครับ คันนี้เนี่ยประมาณ 7 ปีได้นะครับ 7 3 21 ตามมาตรฐานต้องมี 210,000 กิโลแล้วนะ คันนี้ยังถือว่าน้อยมาตรฐานด้วยซ้ำนะครับ และสำคัญเจ้าของเดิมดูแลศูนย์บริการของตัว Ford ทุกระยะด้วยนะ แปลว่าเขาเนี่ยเช็คถึงแน่นอนนะครับสวิตดีแน่นอนเลย ถัดมาดีกว่านะครับ ตรงกลางจะมีจอนะครับ ขนาดใหญ่ประมาณ 7 นิ้วได้นะครับ พร้อม sync ระบบต่างๆขึ้นมาบนนี้เนาะไม่ว่าเป็นตัวอ่ะระบบแอร์นะครับ วิทยุนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้คืออะไรนะลืมละ ไม่ค่อยได้ใช้นาน อ๋อ ตัวมือถือนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยเนาะ แล้วก็สามารถนะครับดูเข็มทิศต่างๆ ก็ได้ด้วย แอร์ก็ปรับง่ายนะดูสิ สามารถปรับจากตัวหน้าจอได้หมดเลยนะครับ เป็น touch screen เลยนี่ถือว่าเจ๋งมากนะครับ แต่เผื่อว่าใครไม่ชอบแบบ touch screen ยังสามารถปรับนะครับวิทยุจากอนาล็อกก็ได้ หรือว่าแอร์แบบอนาล็อกก็ยังได้นะครับ ถือว่าฟังก์ชันเนี่ยให้มาครบถ้วนจริง ๆ นะครับ อ่ะ ต่อมาดีกว่านะครับ ชุดนี้บอกเลยว่าคือเป็นชุดไฮไลท์เลยเนาะ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 speed นะครับ พร้อมโหมดสปอร์ตนี่บวกลบได้นะครับ และยังไม่พอนะครับ ฝั่งนี้จะมีตัวควบคุมแบบเขาเรียกว่า 4 wheel drive เนาะ มีโหมดนะครับ วิ่งแบบถนนลื่นนะครับอย่าง snow หรือว่า rain เนาะคือฝนตกใช่ไหมครับ วิ่งทรายวิ่งหินนะครับ หรือว่าโหมดล็อกนะครับ โหมดล็อกนี่คือแบบลุยแบบออฟโรดจริงๆนะ แต่ว่าข้อแม้คือต้องปรับนะครับเป็น 4 low ก่อนนะนี่มี 4 low ให้แบบใช้งานแบบมันๆไปเลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับไม่ใช่ตัว 4 นะ เป็นตัวเขาเรียกว่า diff lock นะครับ ก็สามารถใช้งานแบบไฟฟ้าได้แบบง่ายดายเลย ตรงนี้คือ traction control นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ แต่ผมยังไม่เคยใช้นะ อันนี้คือตัว park sensor เนาะ สามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ โอเค ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะ ก่อนไปนะครับเบาะยังบอกไปเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ โอเค ด้านหน้าก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังต่อดีกว่าว่าข้างหลังเนี่ยจะมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันต่อเลย ด้านหลังนะครับขึ้นมาแบบง่ายดายเพราะมือจับเนี่ยมีให้ครบครันทุกที่เลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันด้านบนนะครับเจ๋งมากแอร์นะครับเป็นแบบแอร์ราวหมดเลยแล้วก็ตรงนี้นี่ไฮไลท์นะครับคือตัวหลังคาผ้าพร้อมตัวหลังคาแก้ว panoramic นะครับเปิดให้ดูดีกว่านี่ เป็นแบบ2ตอนนะครับตอนหน้าและตอนกลางอันนี้ลูกชายผมชอบมากเลยนะเพราะเวลาบางทีไปตามเขาใหญ่ไปตามพวกที่เราลุยๆเนี่ยบางทีอากาศมันดีเนาะเราก็อยากนะครับโผล่หน้าขึ้นไปนะครับทำให้รับลมแบบสบายๆชิลๆนะครับส่วนตัวผ้าใบสามารถเปิดได้แบบกว้างแบบนี้เลยนี่ เวลาหัวค่ำผมก็ชอบเปิดแบบนี้นะเพราะว่ามันทำให้รถเนี่ยมันดูกว้างขวางมากขึ้นมันดูโปร่งมากขึ้นนะครับถือว่าดีมากๆถ้าฟังก์ชันไม่ท็อปจะไม่มีนะครับปิดก่อนดีกว่านะครับแบบนี้เป็นแบบไฟฟ้าใช้งานง่ายมากๆเลยแล้วก็นะครับแอร์เป็นแอร์ราวเนาะมาพร้อมตัวปรับนะครับนี่สามารถปรับนะครับเป็นแบบเนี่ยทั้งความแรงนะครับแล้วก็อุณหภูมิด้วยนะยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับยี่ห้ออื่นมีแค่ความแรงเท่านั้นนะครับที่สำคัญมีเป่าขาให้ด้วยดูสิออปชันเขาไม่ธรรมดานะข้างล่างนะครับมาพร้อมตัวนี่ช่องไฟเขาเรียกช่องเสียบไฟ220โวลต์เนาะก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ12โวลต์ก็อยู่ให้เหมือนเดิมนะครับถือว่าออปชันเขาให้มาจัดเต็มจริงๆนะครับคุ้มค่าราคาป้ายแดงแล้วกันป้ายแดง1.7 ล้านอ่ะคุ้มค่าแน่นอนนะครับตรงกลางนะครับมาพร้อมที่วางแขนนะครับแล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำด้วยนี่ไฮโซไหมถือว่าเจ๋งมากๆนะครับทำให้เพลิดเพลินทุกการเดินทางไปเลยเนาะเอาล่ะนะครับแถว2ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับฝาท้ายต่อดีกว่าว่าเปิดมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับวิธีเปิดจะเปิดยากหรือเปล่านะไปดูต่อเลย แทนแทนแทนนี่ไฮโซมากๆนะครับเพราะว่าการเปิดปิดเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าไปเลยนะครับอ่ะมาดูระยะบ้านดีกว่านะครับเป็นอย่างไรเนาะเอวเลนเนี่ยข้างหลังค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าเผื่อว่าไม่พับเบาะนะเขามีพื้นที่นะครับให้ประมาณสัก50เซนได้นะครับมาพร้อมช่องใส่ของนะครับแบบนี้ด้วยนี่สามารถวางชุดต่างๆอะไรก็ได้นะครับที่แบบเราอยากต้องวางเนาะ ถัดมานะครับเอ๊ะถ้าเผื่อว่ายังไม่พอนะครับอยากจะซื้อของชิ้นใหญ่กลับบ้านทำอย่างไรล่ะคันนี้บอกเลยว่าทำง่ายมากเพราะว่าการพับเบาะนะครับแค่ step เดียวแบบนี้เอง ตึงตึงเห็นไหมเป็นการปรับแบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับก็วันนี้นะครับค่ายอื่นยังไม่มีนะเจ้าเอลเลยนะครับมีมาให้แบบล้ำๆไปเลยนะครับผมชอบเพราะว่าไม่ต้องมาคอยดึงคอยแขวนนะครับใช้ไฟฟ้าทำงานเนี่ยถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับเอาขึ้นเป็นยังไงนี่กดแค่2ปุ่มนี้นะครับนี่ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับผมชอบฟังก์ชันคุ้มราคาจริงๆนะเอาล่ะนะครับด้านหลังสุดก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปฟังสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้มันมีจุดเด่นข้อดีอะไรบ้างนะและราคาจะขายเท่าไหร่นะครับไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรเพื่อนครับ หลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้า Ford EVEREST คันนี้นะครับ มันมีจุดเด่นข้อดีหลายอย่างเลยนะ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ รถคันนี้ประวัติดีมากนะครับ เจ้าของเดิมดูแลที่ศูนย์บริการตลอดเลยนะ อย่างที่สองนะครับ โครงสร้างหลักก็เกือบสวย 100%แล้วกันนะ ผมให้เป็นคะแนน 9 เต็ม 10 นะครับ หักไปแค่นิดเดียวนะครับจากประตูด้านขวานะครับ และอย่างที่3นะครับต้นตาลยูสคาร์นะครับ ไม่ปล่อยให้ขายเดิมๆแน่นอน ต้องแต่งให้มันดูเท่มากขึ้น ลุยมากขึ้นนะครับ ตามสไตล์ต้นตาลนะ คันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ จมูกนะครับติดตั้งมาให้ใหม่เป็นทรงพิรัตเวอร์ชัน2 ขนาดใหญ่เนาะกระจังหน้านะครับเป็นสไตล์ Mustang นะครับพร้อมไฟ daytime บนล่างนะครับกันชนหน้าชนหลังนะครับทำสีมาใหม่เป็นสีดำเนาะทำให้มันมีความดุดันมากขึ้นนะครับล้อแม็กนะครับพ่นสีมาใหม่พร้อมยางเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับใช้ยาวๆไปเลยไม่ต่ำกว่า 50,000 กิโลนะครับเพราะเป็นยาง all terrain ด้วยนะลุยก็ได้นะครับวิ่งทางเรียบก็ได้คิ้วล้อขนาด 3 นิ้วติดตั้งมาให้ครบชุดนะครับชุดครอบจัดเต็มเนาะครอบไฟหน้าครอบแก้มครอบกระจกมองข้างครอบมือจับเบ้ารองมือจับครอบฝาถังครอบไฟท้ายนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มให้ทุกจุดแน่นอนเนาะสติกเกอร์นะครับขาดไม่ได้เลยเป็นลาย EVEREST นะครับคนลุยป่าคุยเขา EVEREST แบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยมันมีความเท่มากขึ้นดุดันมากขึ้นนะภายในคันนี้ก็บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเพราะเป็นออปชั่นตัวท็อปเนาะหลังคาแก้ว panoramic นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับบอกเลยว่าเยอะแยะจริงๆนะครับไล่เรียงให้หมดนะเอาล่ะเพื่อนๆอยากฟังราคาล่ะว่าต้นตาลคันนะครับจะเสนอขายเจ้าคันนี้เท่าไหร่นะครับคันนี้น่าต้องบอกเลยว่าออกจากห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณ 1.7 ล้านนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตเสนอขายอยู่แค่ 869,000 บาทเท่านั้นเพื่อนคุ้มไหมนะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าราคามันหายไปเกิน 50% แล้วนะครับน่าใช้มากตัวผมเองก็เป็นอีกหนึ่งเสียงการันตีนะครับเพราะว่าใช้เองแล้วก็ประทับใจนะครับลุยก็ได้ขับก็มัน มาฟังโปรโมชั่นดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยสามารถออกรถนะครับได้แบบง่ายๆเลยเพราะว่าใช้เงินแค่บาทเดียวนะครับไม่ต้องจ่ายเลยเพิ่มเติมแล้วค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยผมสามารถกู้เกินได้หมดเลยนะและผ่อนสูงสุดนะครับได้ถึง 6 ปีเพียงเดือนละ 18,000 กว่าบาทนะครับแต่ยังไม่พอใครที่เครดิตดีแล้วอยากซื้อรถเหลือเงินกลับบ้านนะครับคันนี้ทำได้นะครับผมเช็คยอดจัดไฟแนนซ์มาให้นะคันนี้เนี่ยเขาให้ผมสูงสุดถึง 1 ล้านบาทนะครับแปลว่าซื้อรถนะครับสามารถเหลือเงินกลับบ้านได้อีกประมาณแสนกว่าบาทไปเลยข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะวันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะผมยังมีรับประกันหลังการขายให้1ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะแล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีก1เดือนด้วยนะครับออกไปแอร์ไม่เย็นนะหรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะเรายินดีบริการนะครับผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้1ใบด้วยนะเป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ 10,000 โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถเข้าใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด Subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าเผื่อเพื่อนๆนะครับกำลังมองหา EVEREST สักหนึ่งคันนะครับบอกเลยว่าที่นี่มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับโอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ